กลับมากันอีกครั้งนะคะจากการตามหา ของดีราคาประหยัดให้ลูกค้านะคะ เห็นสัญลักษณ์นี้น่าจะจำกันได้นะ กับเจ้า BISON S2 นะคะกระทิงดุนะคะ แต่ที่ลูกค้าเขาตามหากันหนักๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเขาตามหากันอยู่แล้วนะคะ มันมีทั้งหมด4 weight ที่ ใช้งานนะสำหรับมือเหยื่อปลอมนะคะ เพราะว่าเป็นคันขวัญใจน้องๆหนูๆทั้งหลายนะคะ กับ BISON S2 นะ หนูเคยรีวิวคัน weight 87 กับ 10 20 ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวงวดนี้เราจะมารีวิวตัว weight เล็กนะคะ สำหรับให้ลูกค้าที่แบบเอ้ยมีคัน weight 10 20 แล้ว 87 แล้วนะ ก็อยากได้ คัน weight แบบ 62 นะคะ ราคาแบบไม่ถึงพันนะคะ ดีไซน์เท่ๆ แล้วก็ weight 3-8 นะคะ มีทั้ง bait แล้วก็ spinning เราจะมาดูกันนะคะว่ามันเหนียวไหมนะคะ อันนี้แกะสดเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ หลังจากพลุงพลังกับการแกะซองนะคะ นี่นะคะ ด้ามเหมือนกันหมดนะคะ จะเป็นด้ามยาง EVA อย่างดีนะคะทำทรงพุดเดิ้ลหล่อๆนะคะ อันนี้หนูรีวิวเป็น ตัว weight เล็กให้ดูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า weight ใหญ่รีวิวไปแล้วนี่เดี๋ยวจะเทียบให้ดู อยากรู้เหมือนกัน ครั้งที่แล้วลืม งัดนะคะอ่ะ เรามาเริ่มจากตัว weight เล็กของเขาก่อนนะคะ เป็น weight UL นะคะ6ฟุต6 2ท่อน weight UL นะคะ อันนี้เป็น bait นะคะ มี bait กับ spinning ค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ แต่เดี๋ยวราคาหนูบอกท้ายคลิปนะคะ6ฟุต6 weight ลาย3-8นะคะ ด้ามแต่งอย่างเท่นะคะ รีซีทแต่งอย่างเท่นะคะ แล้วก็ด้ามแหวนตรงนี้จะเป็นปัด ขูดลายมาให้นะคะ หล่อๆนะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่อ่ะเดี๋ยวขอลอง test bait ก่อนแล้วกันเนาะว่ามันเหนียวไหม อันนี้เหมาะกับลูกค้าที่ใส่คันใส่รอกใส่สาย PE 0.4 0.6 อย่างเงี้ยค่ะ พวกตี UL ตีฮาจิอย่างเงี้ย ใช้ได้นะคะ ในราคาประหยัด แค่790 บาทนะคะ เด้งดีนะคะ เด้งดีตีไกลนะคะ หายห่วงปลายแบบเพียวมากนะคะ แต่หนูขอ test ให้ดูนะคะ จริงๆมันไม่ใช่วิธีการ test ที่ถูกต้องนะคะ นี่ weight 3-8นะคะ เหนียวสะใจนะคะ แนะนำนิดนึงนะน้องๆหนูๆดูแล้วห้ามไปทำเองนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจับคันผิดด้านก็เจอมาแล้วนะคะ spinning เนี่ยไกด์มันจะต้องคว่ำนะคะ bait เนี่ยไกด์มันจะต้องหงายขึ้นนะคะ คัน bait คันกาไฟทุกคันนะคะ จะมีกระดูกคันเบ็ดนะคะ ถ้าเกิดเราไปงอเขาผิดด้านก็เหมือนคนที่ถูกหักหลังนะคะ เจ็บแค้นแน่นอนนะคะ เจ็บแค้นเคืองโกรธนะคะ ถูกดัดหลังแล้วก็หักอึกนะคะ คันเบ็ดเราก็จะหักนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กระดูกของเขาคันกาไฟดีๆ จะต้องเด้งอย่างนี้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ดีนะคะคันดีราคาประหยัดเยอะนะคะ สมัยก่อนไม่มีจริงๆนะคะ 4-5 ปีที่แล้วนี่หนูมาดีดมันไม่เด้งนะ มันใหญ่เบิ้มต่างหากแล้วราคาก็แพงนะคะ อันนี้ spinning นะคะ อาจจะไม่ได้ไปลง detail เรื่องรายละเอียดไกด์อะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็มีอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เนี่ย อันนี้ spinning นะคะ weight 3-8นะคะ เด้งดีตีไกลพกง่ายนะคะ เก็บแล้วเหลือ เท่านี้นะคะ เก็บแล้วเหลือเท่านี้นะคะ เวลาลูกค้าสั่งเข้ามานะ แนะนำนิดนึงนะคะ พิมพ์แจ้ง weight มาเลยนะคะ มันมีทั้งหมด4 weight นะคะ แต่อันเนี้ยคลิปเนี้ยเราจะรีวิวเป็นสายอ่อนคือคัน weight เล็กลงมาหน่อยคือ weight 3-8กับ weight 8 62ซึ่งแบบมันเป็น weight หายากนะคะเราก็ได้มาไม่เยอะ อันนี้เป็น weight 62นะคะ6ฟุต6 2ท่อนเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นด้วยคัน spinning weight 62นะคะ ไกด์ฟิกนะคะ ลมดำเงินดำนะคะ เหมือนกันเลยหล่อๆนะคะ ไกด์กี่ตัวก็นับกันเอาเองนะคะ คือหนูไม่ค่อยซีเรียสเรื่องจำนวนไกด์เพราะว่าคันสมัยใหม่อ่ะเขาวางไกด์มา balance action มาแล้วนะคะเขาจะไม่มาแบบเหมือนสมัยก่อนที่วางไกด์กันห่างๆอ่ะแล้วเวลาเราอัดปลาแล้วไกด์มัน คันมันจะโน้มไม่สวยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงแข็งกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะก็ปลาช่อนไซส์4โล2โลอย่างเงี้ย ถ้าเจอแบบถ้าชอบสายอ่อนหน่อยบางคนชอบแบบลุ้นๆหน่อยให้ไปเล่น weight 38นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบ งัดโหดนิดนึงก็ควรเพิ่มให้เขาหน่อยเป็น62นะคะหรือถ้าเกิดหมายมันรกมากๆหญ้าเยอะๆสวะเยอะๆให้โดดไปเล่น weight 87หรือ10 20นะคะ เราเลือกได้นะคะเลือกให้มันเหมาะกับการใช้งานนะคะไม่ได้หมายถึงว่าเลือกปลาได้นะทุกคนก็อยากเลือกปลาไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนะคะแต่ว่าบางทีได้ไซส์เล็กแต่ว่า ตีกับปลอมเนี่ยมันต้องเลือกตามหมายที่เราไปอย่างเช่นหมายมันรกมากๆอะค่ะถ้าเกิดคุณเอาคัน weight 3-6ไปเนี่ย เวลาไปเจอหมายมันรกๆพวกหญ้าเยอะๆอะค่ะแล้วปลามันเกิดกินปุ๊บตัวมันไม่ใหญ่หรอกแต่มันเข้าไปพันหญ้าพันแหนพันสวะอย่างเงี้ยแล้วน้องๆมือใหม่ส่วนใหญ่ที่หนูเจอก็คือจะปิดเบรกแล้วงัดปึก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 นะคะโอกาสที่คันมันจะเสียสูงมากนะคะไม่ว่าจะซื้อคันยี่ห้อไหนราคาแพงแค่ไหนคันไดว่าหรือชิมาโน่ อัดแบบนั้นก็เสียนะคะเพราะหนูเจอมาแล้วเสียดายของนะคะคันเบ็ดเขา เราก็ต้องศึกษาวิธีใช้ให้มันดีขึ้นนิดนึงนะคะถ้าเกิดมาไปพันหญ้าพันอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะน้องๆหนูๆอันนี้เป็นทริคส่วนตัวของพี่นะ พี่ใช้คันหนึ่ง7,000 กว่าบาทพี่ยังไม่เอาคันเบ็ดงัดสายออกมาเลยนะคะเพราะว่า weight พี่มันแค่62พี่จะไปงัดออกมาพี่ก็เสียดายคันเบ็ดนะคะเกิดมันร้าวมันอะไรขึ้นมามันหักไปอ่ะมันก็เคลมใครไม่ได้นะคะก็ต้องโทษตัวเองเวลาเจอแบบสายเข้าไปพันเนี่ยให้ดึงกอเอ็นตึงปุ๊บเนี่ยพยายาม ลูดอย่างนี้นะคะอย่าใช้คันงัดนะคะก็คือลูดแล้วเอามือ พันสายแล้วดึงค่อยๆดึงนะคะมันจะหลุดออกมาแต่ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยแสดงว่ามันติดแน่นขนาดนั้นนะอาจจะต้องตัดหรือว่าลงไปงมนะนอกเรื่องอันนี้นึงอาจจะเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าใครรู้อยู่แล้วก็โอเคแต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็ขอให้เป็นแบบเป็นการแชร์ข้อมูลข้อความแบบความรู้ของน้องๆหนูๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาตกปลาแล้วเขายังไม่เข้าใจตรงนี้นะคะก็อยากให้แบบดีกว่าแบบเก็บเงินมา 1,000 บาทแล้วไปเจอกรณีอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วมันเสียเนี่ยมันน่าเสียดายนะคะ วงการตกปลาเราก็รักๆกันทุกคนนะคะก็ช่วยๆกันแชร์สอนกันได้ก็ไม่ได้เรียกว่าสอนนะคะเรียกว่าแนะนำกันได้ก็แนะนำนะคะมันก็จะได้แบบเอ้ยหนูว่ามันดีนะคะ สมัยก่อนเรียกน้าเรียกพี่กันตลอดนะคะดีดีนะ เราบอกเขาเขาจะเชื่อหรือเปล่าก็เรื่องของเขานะคะแต่เราก็แนะนำให้แต่ส่วนใหญ่หนูบอกลูกค้าลูกค้าก็จะบอกอ๋อเหรอ ผมก็ว่าอยู่ครับพี่เนี่ย ปลื้มมากเลยนะคะเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อนใช่ไหมมันเคยหักในกรณีแบบนั้นเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าไปหักนะคะ อันนี้เป็นเบสนะคะ เวท62ก็จะ เหนียวอยู่นะคะ ส่วนลูกค้าที่ถามหนูว่าพี่ผมมีคันเวท86และ ผมอยากได้แบบอ่อนลงมาอีกนิดนึงจะเลือก2ตัวเนี้ยถ้าต้องถามใจเราก่อนนะคะว่า มีคันเวท86และอยากจะเล่นเวทเล็กเนี่ยใจเราเล็กแบบไปเหยื่อเล็กแค่ไหนไม่ใช่ใจเล็กนะคะเหยื่อเราที่เราจะเล่นน่ะเล็กแค่ไหนอย่างเช่นเหยื่อที่เราจะไปดีดเนี่ยมันอยู่ประมาณหัวจิกแบบ2กรัมรวมปลายางด้วยแล้วก็เป็น3กรัมให้เล่นเวท38นะคะคิดง่ายๆคิดตามเหยื่อนะคะไม่ต้องไปคิดตามน้ำหนักปลาเดี๋ยวพอปลาเกิดเจอตัวใหญ่อะเราค่อยๆสู้นะคะก็คือปิดเบรกนิดเดียวเปิดหวานหน่อยสู้งัดสู้งัดหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้เขาตกปลากันอย่างนี้นะมันสนุกนะคะอย่างช่อง Street Fishing เนี่ยหนูติดตามประจำเลยนะคะ ตกปลามันมากนะคะ เดินเอาคันอ่อนๆไปไล่ยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะเกิดเจอไซส์ใหญ่ผิดคิวขึ้นมาเขาจะค่อยๆเดินตามแล้ว กอแล้วก็เก็บสายตามนะคะไม่ใช่ปักหลักเหมือนตกปลาบึกไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเหยื่อที่เราตั้งใจใช้อยู่ประมาณเป็นหัวจิก5กรัม3กรัม5กรัมขึ้นนะคะ แล้วเราแบบเอ้ยอยากได้ feel แบบงัดงัดโยกโยกแต่ไม่ถึงกับเหนื่อยใจแบบไม่ถึงกับแบบลุ้นตลอดเวลาก็เอาเล่น weight นี้นะคะ62นะคลิปนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะมารีวิวมาบอกว่ามันมาแล้วนะคะกับอีกส่วนหนึ่งที่หนูอยากจะมาเอ้ยมันคาใจคือหนูยังไม่ได้มาลองงัดให้ลูกค้าดูเลย87กับ10 20แบบมีคลิปอยู่แล้วนะคะไปหาดูได้ในช่อง YouTube หทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท85นะคะพิมพ์คำว่าคัน Bison ชุดคัน Bison ก็ได้นะคะ งัดเยอะมากนะคะแต่ว่า weight เล็กเนี่ยมันเพิ่งมานะคะยังไม่ได้งัดโชว์เลยอันนี้ weight เล็ก อ่ะเดี๋ยวเทียบแบงค์ให้ดูนะคะ เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ นี่38อันนี้62แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าจะ มีประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับลูกค้า หรือว่านักตกปลาใหม่ๆนะคะ น้องๆหนูๆที่เพิ่งจะกดติดตามแฟนเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ของพี่นะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาเราอัปเดตก็จะได้ไวๆกัน แล้วก็ค่อยๆฟังคลิปกันนะคะ เราก็จะค่อยๆมีเทคนิคหรือมีอะไรที่แบบเจอกับลูกค้ามา หรือว่าเจอประสบการณ์ส่วนตัวก็จะมาแชร์กันนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ประโยชน์ไปเลยนะคะ ว่าเอ้ยการทำแบบนี้มันดีไหมนะคะ save คัน save รอก save อุปกรณ์เราให้อยู่กันไปนานๆก็จะดีกว่านะคะ โอ้โม้มายาวเลย อยากจะบอกจริงๆนะ บางทีมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็วิธีดูแลรักษาคันเบ็ดนะคะ อันนี้ขอบอกเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อคันเบ็ดแพงหรือถูกนะคะ อย่าทิ้งไว้นะคะ กลับมาพยายามล้างน้ำเปล่านะคะ ตัวหนูอ่ะส่วนตัวหนูอ่ะเอาเข้าห้องน้ำเลย ไม่ได้เอาไปอาบน้ำด้วยนะคะ เอาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เอาสบู่หรือซันไลต์ถูมือเนี่ยถูลูบๆลูบๆช่วงด้ามเขาอะค่ะ เวลาบางทีเราปลดปลาแล้วมือเรามันมีกลิ่นคาวปลาแล้วมันไปจับคันเบ็ดเวลางัดอะลอกก็เหมือนกันนะ แต่ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ แค่ราดน้ำผ่าน แล้วมันมีกลิ่นคาวปลาค่ะ บางทีอะน้องหนูนะคะ น้องแล็บน้องหนูนะคะ น้องมิกกี้เมาส์นะคะ กับน้องไอตัวแมงสาบนะคะ มันจะมาแทะ ล้างหน่อยนะคะ แล้วเราก็ผึ่งแห้งแล้วค่อยเก็บใส่ซองนะคะ ถ้ากลัวคุณแฟนรู้ว่าหนีไปตกปลามา ก็อันนี้ก็ต้องหาที่ตากแดดเอานะคะ นะ โอเคนะคะ ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ราคาเดียวกันหมดนะคะ คันเวลาสั่งซื้อเข้ามาแนะนำให้แจ้งมาเลยนะคะว่า คัน BISON S2 นะคะ กระทิงดุนะคะ2ท่อน bait หรือ spin weight 60 weight 3-8 62 weight 87 weight 10 20นะคะ โอ้มันมีทั้งหมด ถ้ารวมทั้งหมดก็คือ8รุ่นถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นแจ้งมาหน่อยนะคะ น้องแอดมินเขาแบบ คิดยอดกันตัดยอดกันแย่งยอดกันน่าดูนะคะ ช่วงนี้ของหายากนะคะ ลูกค้า ของหายาก เพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดนะคะ ของนำเข้าน้อยนะคะ ลูกค้าหลายๆคนก็อาจจะบ่นว่าเอ้ยรอของนานแน่นอนค่ะ ปีหน้าเนี่ยหนูว่านานยิ่งกว่านี้อ่ะ ปีนี้ยังแค่น้ำจิ้มนะคะ ปีหน้าเนี่ยถ้ามีละลอก5มาเนี่ย ซื้ออะไรเก็บไว้ได้ก็ซื้อนะคะ เกิดเขาละลอก5มา ยังตกปลาแถวบ้านได้นะใครเครียดนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้หน่อยนึงนะคะสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะ ขอให้แบบ ดูแลตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ แล้วเราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกันนี่กับคัน BISON S2 ราคาประหยัดนะคะ790 บาทนะคะ ค่าส่ง EMS 100 บาทต่อครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันก็ได้ หนูให้โปรเหมาๆไปเลยละกันนะ 790 บาทนะคะ ทุกเวทราคาเท่ากันจะได้ไม่งงนะคะ ค่าส่ง 100 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube hathaifishing Sukhumvit 85 ด้วยนะคะ จะพยายามตามหาของดีราคาประหยัด ตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนว่าเด็ดก็จะรีบตามมาให้นะคะ แต่หลาย ๆ ตัวมันก็ต้องรอนะคะ ไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บมาปั๊บนะคะ เพราะว่าคันเบ็ดมันไม่ใช่เหมือนปลูกผักนะคะพี่สั่งที3เดือนยังเพิ่งจะเริ่มผลิตนะคะ กว่าจะขนส่งมาอีกเดือน2เดือนนะคะรอไป5เดือนแล้วครึ่งปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าหลายคน รีบหน่อยนะคะ บางตัวมันหมดไวจริง ๆ นะ ก็ ฝากไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ